สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมใช้ Nuendo เวอร์ชันสี่นะครับเป็นตัวอย่างในการ แนะนำนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะ ใช้ Nuendo เวอร์ชันห้านะครับมาเป็น ตัวอย่างในการแนะนำการดันสายนะครับ อตอนนี้ผมเขียนตัวโน้ตเอาไว้ สี่ห้าตัวโน้ตนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เลือกที่ เราไปเลือกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Pitch Bend นะครับ ตอนนี้เราจะให้ ตัวโน้ตสุดท้ายนะครับมีเสียงที่ เพี้ยนจากเดิมนะครับ เป็นการสูงขึ้นนะครับแล้วก็ต่ำลง แล้วก็กลับที่เก่านะครับ สำหรับในเวอร์ชันนี้นะครับเขาจะไม่ขึ้นเป็นสีให้เราเราก็ ไม่แน่ใจนะครับมี option มีฟังก์ชันในการตั้งค่าตรงไหนหรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองนะครับแต่ตอนนี้หลังจากติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้มันไม่มีสีขึ้นมานะครับจากเวอร์ชันเดิมมันเป็นสีแดงๆน้ำเงินแล้วก็ สามารถจะมองเห็นได้ง่ายตอนนี้มันจะเป็นสีเทาๆนะครับ เวลาที่เราจะลบนะครับเราต้องลบให้ตรงจุดนะครับเป็นจุดดำๆนะครับ ถ้าหากว่าต้องการ ลบ ทั้งหมดก็ ลากครอบไปก่อนนะครับแล้วก็เอายางลบไปวางบริเวณจุดนะครับแล้วก็ลบ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆก็น่าจะเหมือนกันนะครับเช่น modulation นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เสียงมีลักษณะพลิ้วๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้คงจบแค่นี้นะครับขอบคุณท่านนุอนุชิตนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ